โอ้โหยังสวยคุณดู บอกไว้ก่อนยังสวย โอ้โห อย่างเวอร์ โอเคครับคนดูนี่ก็อยู่ผมแคตเตอร์เจอเกอร์สายปั่นมาได้จ้า วันนี้ก็เราจะมาปั่นหน้าเว็บ ize365 นั่นเองนะจ๊ะก็ดู ใครสนใจอยากมาปั่นก็มาปั่นที่ห้องผมได้นะ หยอกครับผมเขาไปปั่นเว็บเนี่ยคุณดู ize365 หรือ @ize365 นั่นเองนะจ๊ะคุณดูหน้าเว็บสวยๆอย่างนี้นะจ๊ะพาขอไปค่าย PG เลยดีกว่าครับผม รออะไรล่ะครับผมคนดู ไปปั่นเกมอะไรดีก็ดูลัคกี้นิโกะเดี๋ยวน่าเบื่อไม่ไปละลัคกี้นิโกะ เกมสุดท้ายนี่แบบว่าขอแบบ ช็อตแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะจ๊ะใครเล่นแบบ เฮ้ยเกมหนูเหรอหนูเล่นบ่อยไม่เอาก็ไปทุบหมูดีกว่าหมูไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยน้องหมูก็อยู่ไหน หมูทองขอหาหมูทองแป๊บนะก็ดู อยากเล่นหมูทองนี่ไงไปทุบหลังหมูดีกว่า ไปครับผม ไปทุบหลังหมูเลยดีกว่ามา ลาหลุดหน่อยสัญญาณช้าขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาที่ทุนหนักๆนะก็ดู ทุบหลังหมูก็จะไปเบ็ดเท่าไหร่ดีวะ ไปต่อเลยดีกว่าดู โอ้ย เป็นหวัดนะครับผมขอท่านขออภัยด้วยนะจ๊ะ เบ็ดเก้าแล้วกันจ้ะเบ็ดเก้ายินดาวเอ้ยเกิน เบ็ดเก้า จะไปยาวๆอ้าวชิบหายแล้ว ขอรีแป๊บก็ดู ขอรีเกมหนึ่งรอบ มาตีอันนี้น่าจะได้ละเบ็ดเก้าอีกรอบอ่ะ เบ็ดเก้าอีกรอบนะจ๊ะขอไปจะเบ็ด10ไหลนอกไปเลยจ้า ได้ละ เฮ้ยมาสวยๆมาเปล่าเฮ้ยเกินปะ โอ้ย โอ้โหแม่ สะเทือนเอ้ย สวยๆ จัดไปผม มาเหอะเป็นหวัดแต่ใจสู้นะจ๊ะ เฮ้ยสวย เฮ้ย ดอกที่ปาเข้าไปเป็นไงล่ะ โอ้โหยังสวยคุณดู บอกไว้ก่อนยังสวย โอ้โห อย่างเวอร์ โอ้โหปาไปแบบสอดนี้เห็นเป็นหลายแบบยาวเลยดีกว่าครับดู จับไปยาวครับผมโอ้โห 1,077 บาทอย่างเวอร์ ไปต่อเลยครับผมมา ไหลกันปืนหลุดกันไปยาวๆเลยจ้า เด็ดหมุนเอาทุบหลังหมูเฮ้ย เกินเอา ดอกนี้ รู้เรื่อง อีกสักหนึ่งโอ้ย เกินไปเปล่าน้องๆ เกินไปเปล่าน้องๆ เอาสักหนึ่งดอก คูณสี่เข้าไปดิเฮ้ย สกเตี้ยวหนึ่งตัวหมาเป้าครับผมนึกว่ามาแต่มะนาวเอาไว้มาสวย ไว้มามีก็สวยดีครับ มาแล้วเปล่าโอ้ไหลกันปืนหลุดเข้าไป โอ้โหมาโอ้โหกว่า มันจะคูณได้นะ จะไปผม มาโอ้โหใจสู้สอคำสิง มาเป้าโอ้โห อย่างเฟี้ยวอ่ะบอกไว้ก่อน ไปทุบรังหมูนะฮะผมใครอยากตามเราไปตามได้ในเว็บ ize365 ก็ดู1 บาท 2 บาทเล่นได้หน่อยได้เลยนะครับผมไอ้มินบริการดีมาก โอ้โหสวยๆ2,349 บาท ช็อตนี้อย่างเวอร์ โอ้โห หมาดิไว้4 ตัวเฮ้ย เกินไปเปล่า โอ้โหสกิตติ้ว เดี๋ยวบอกสกิตติ้วเข้า มาครับผมคูณ2เข้าไปจริงๆสวย คูณเข้าไปดอก อย่างเวอร์เปล่า โอ้โหทุบหลังหมู ขอทุบอีก หนึ่งดอกเฮ้ย อีกหนึ่งดอกโอ้โหคูณ4สวย4สวยครับดีครับดอกนี้โอ้โหรู้เรื่อง มาเป้ามาเป้า มาโอ้ย คูณ6ยังไม่จบไม่สิ้นครับผม น้องเปิดใจกว้างมาตามมาเล่นกันได้นะจ๊ะก็ดู สวยๆมาทั้งหนึ่งดอกโอ้โหเวอร์ เวอร์คูณ7ได้อยู่อย่างเฟี้ยว มาเป้าอ้าว เฮ้ย โอ้โห อย่างเฟี้ยวเอาไว้ก่อนโอ้393 บาทถือว่าโอ้โหสุดยอดคุณดูเราไปตามดูนะจ๊ะ เกมหมูนั่นเองนะจ๊ะคุณดูกดผิดขอโทษด้วยนะจ๊ะก็ไปเป็นดูใครอยากตามก็ลงไปตามได้ดูนะครับเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วจ้ะคุณดูเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายครับผม